ผบ.กองบิน 41 ร่วมกับจิตอาสา พัฒนาคลองแม่ข่าวานก่อนหลายหน่วยงานได้ร่วมลงแรงกันเพื่อพัฒนาคลองแม่ข่าที่ทำให้น้ำในคลองได้กลับมาใสอีกครั้ง แม้ว่ามันจะเป็นไปได้ยาก แต่ถ้าหากว่ามีหลายๆหน่วยงานเข้ามาร่วมด้วยช่วยกัน มันก็อาจจะเป็นไปได้ และครั้งนี้ทางนาวาอากาศเอกนรุต กำเนิดนักตะ ผู้บังคับการกองบิน 41 พร้อมด้วย นาวาอากาศเอกวัฒนา บัวชุม เสนาธิการกองบิน 41 และนาวาอากาศโทคุณากร จักรวา หัวหน้าแผนกกิจการพลเรือน กองบังคับการกองบิน 41 ร่วมกิจกรรมจิตอาสาในการพัฒนาคลองแม่ข่าของจังหวัดเชียงใหม่ โดยได้นำทหารจากกองบิน 41 จำนวน 50 นาย ลงพื้นที่เพื่อพัฒนาคลองแม่ข่า ตั้งแต่บริเวณถนนมหิดล จนถึงบริเวณสะพานเวียงพิงค์ เป็นระยะทางกว่า 700 เมตร พร้อมกำจัดขยะวัชพืช ปรับปรุงภูมิทัศน์ การบำบัดน้ำเสีย และแก้ไขปัญหาน้ำเน่าเสียที่สะสมมาเป็นเวลานาน วลิศลา ทินนา นิว 108 มวลชนทีวี และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน